สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ LaoKornNorn อีกครั้งหนึ่ง ค่ำคืนนี้ ท่ามกลางแสงสลัวจากหน้าจอของคุณ คุณแน่ใจแล้วหรือ ว่าในมุมมืดของห้องที่คุณอยู่ ไม่มีสายตาคู่ไหนกำลังจับจ้องคุณอยู่อย่างเงียบงัน คุณแน่ใจแล้วหรือว่าคุณอยู่เพียงลำพัง เรื่องราวที่เราจะนำมาถ่ายทอดในค่ำคืนนี้ ไม่ได้มาจากหน้ากระดาษของตำนานโบราณ หรือคำบอกเล่าที่เลือนรางตามกาลเวลา แต่มันคือปฐมบทแห่งความหวาดผวาของคนยุคใหม่ คนที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยี คนที่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็น และเชื่อในสิ่งที่กล้องสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นณจังหวัดภูเก็ต ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่า คือไข่มุกแห่งอันดามัน สถานที่ที่ภาพจำของผู้คนคือ แสงสีของสถานบันเทิงยามค่ำคืน เสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานของนักท่องเที่ยว และความงดงามของเกลียวคลื่นที่ซัดสาดเข้าสู่ชายหาด แต่ใครเลยจะล่วงรู้ได้ว่า ภายใต้ฉากหน้าที่สวยงามนั้น กลับมีบางซอกหลืบที่มืดมิด ที่กำลังรอคอยให้ใครสักคน ก้าวพลาดเข้าไปสัมผัสกับความน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนเร้น นี่คือเรื่องราวของคุณอาร์มและคุณเมย์ คู่รักที่วางแผนเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ และได้ทำการจองที่พักผ่านแอปพลิเคชันยอดนิยมเจ้าหนึ่ง พวกเขาเลือกบ้านพักหลังเล็กที่ดูสวยงาม ตกแต่งอย่างทันสมัย ตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่ไกลจากหาดกะรนมากนัก ราคาที่พักสมเหตุสมผล คะแนนรีวิวจากผู้เข้าพักคนก่อนๆก็ดูดี ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับเจ้าของที่พัก และกฎเหล็กเพียงข้อเดียวของเธอ
คุณอาร์มได้เล่าให้เราฟังว่า เจ้าของที่พักเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ท่าทีภายนอกของเธอดูเป็นมิตรและอัธยาศัยดี แต่ทว่า แววตาของเธอกลับดูเรียบเฉยและว่างเปล่า เธอกล่าวต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะพาเดินชมรอบๆบ้านพัก ซึ่งทุกอย่างก็ดูสะอาดสะอ้านและน่าอยู่เหมือนกับในรูปที่ลงประกาศไว้ไม่ผิดเพี้ยน ลักษณะของบ้านพักเป็นบ้านชั้นเดียว ขนาดกระทัดรัด ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และห้องนั่งเล่นที่เชื่อมต่อกับส่วนครัวขนาดเล็ก แต่สิ่งหนึ่งที่ดูแปลกตาและไม่เข้ากับส่วนอื่นของบ้าน คือประตูอีกบานหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่สุดปลายทางเดิน มันเป็นประตูไม้ทึบที่ดูเก่าคร่ำครากว่าประตูบานอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด บ้านสวยมากเลยครับพี่ คุณอาร์มเอ่ยปากชมเจ้าของที่พักไปตามมารยาท ขอบคุณค่ะ เชิญพักผ่อนกันให้สบายเลยนะคะ ถ้ามีอะไรติดขัดก็โทรหาพี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เธอตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มแบบเดิม รอยยิ้มที่ดูเหมือนจะส่งไปไม่ถึงดวงตา ในขณะนั้นเอง คุณเมย์ซึ่งกำลังเดินสำรวจความเรียบร้อยอยู่พอดี ก็ได้ชี้ไปยังประตูบานนั้น แล้วห้องนั้นคือห้องอะไรเหรอคะพี่ ในชั่วพริบตา รอยยิ้มที่เป็นมิตรของเจ้าของที่พักก็เลือนหายไปในทันที แววตาที่เคยเรียบเฉยอยู่แล้ว ยิ่งดูเย็นชาและแข็งกระด้างลงอีกนิด อ๋อ ห้องนั้นเป็นห้องเก็บของนะคะ พอดีข้างในมันรกมาก พี่ยังไม่มีเวลาเข้าไปจัดของเลย ยังไงพี่ขอความร่วมมือไว้อย่างหนึ่งนะคะ ห้ามเปิด และห้ามเข้าไปยุ่งกับประตูบานนั้นโดยเด็ดขาด น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความเป็นมิตรเมื่อครู่ กลายเป็นน้ำเสียงที่เฉียบขาด และแฝงไปด้วยพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกขนลุก คุณอาร์มกับคุณเมย์ได้แต่มองหน้ากัน พวกเขาสัมผัสได้ว่า มีความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรให้มากความ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ห้องเก็บของส่วนตัว ที่เจ้าของบ้านไม่อยากให้ใครเข้าไปวุ่นวายก็เท่านั้น หลังจากที่เจ้าของที่พักเดินทางกลับไปแล้ว ทั้งคู่ก็เริ่มลงมือจัดข้าวของสัมภาระ แต่บรรยากาศของบ้านพักที่เคยดูอบอุ่นและน่าอยู่ กลับให้ความรู้สึกอึดอัด และน่าหวาดระแวงขึ้นมาอย่างประหลาด มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย คล้ายกับมีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา คืนแรกผ่านพ้นไปโดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ แต่คุณเมย์กลับนอนไม่ค่อยหลับ เธอกระซิบเล่าให้คุณอาร์มฟังว่า ในช่วงกลางดึก เธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดิน อยู่บริเวณด้านนอกห้องนอน เป็นเสียงลากเท้าเบาๆ ที่เดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบหายไป ในขณะที่คุณอาร์มซึ่งเป็นคนหลับลึก กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย เขาทำได้เพียงแค่ปลอบใจแฟนสาวว่า เธออาจจะแค่หูแว่วไปเอง อาจจะเป็นเพราะความไม่คุ้นเคยกับสถานที่แห่งใหม่ ในวันที่สอง หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาจากการไปเที่ยวทะเล พวกเขาก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าแปลกใจอีกครั้ง ข้าวของที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง มีการขยับเปลี่ยนที่ไปจากเดิม คุณเมย์จำได้อย่างแม่นยำว่า เธอนำขวดครีมกันแดดวางไว้ที่ฝั่งขวาของโต๊ะ แต่มันกลับถูกย้ายไปวางไว้ที่ฝั่งซ้าย ทั้งๆที่ก่อนออกจากบ้านพักในตอนเช้า พวกเขามั่นใจว่าได้ล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนาดีแล้ว พี่อาร์ม เมย์ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ มันเหมือนมีคนแอบเข้ามาในห้องของเราเลยอะ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเมย์ ประตูเราก็ล็อกอยู่ ใครจะเข้ามาได้ เราอาจจะจำกันผิดก็ได้นะ คุณอาร์มยังคงพยายามที่จะคิดในแง่ดี แต่ในใจลึกๆแล้ว เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ความรู้สึกว่ากำลังถูกจับจ้อง มันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในบางครั้ง หางตาของพวกเขาก็เหมือนจะเห็นเป็นเงาดำวูบผ่านไป ตรงบริเวณสุดทางเดิน ใกล้ๆกับประตูห้องเก็บของบานนั้น แต่พอหันกลับไปมองอย่างเต็มตา ก็ไม่พบกับสิ่งใด หรือว่าเจ้าของบ้านจะแอบเข้ามา คุณเมย์ตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมา เขาจะแอบเข้ามาทำไม มันไม่มีเหตุผลเลย แล้วเขาจะเข้ามาได้ยังไง ในเมื่อเราล็อกประตูอยู่ ความคิดมากมายเริ่มผุดขึ้นมาในหัวของทั้งสองคน หรือว่าอาจจะเป็นโจร หรือเป็นพวกโรคจิตที่แอบสะกดรอยตาม ความกังวลเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความกลัว ในเย็นวันนั้น ในขณะที่คุณอาร์มกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่เพียงลำพัง สายตาของเขาพลันสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง บนชั้นวางของที่อยู่เหนือโทรทัศน์ มันมีตุ๊กตาเซรามิกรูปนางรำขนาดเล็กตั้งประดับอยู่ มันเป็นเพียงของตกแต่งชิ้นหนึ่งที่เขาไม่ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษในตอนแรก แต่ในครั้งนี้ เขากลับสังเกตเห็นว่า ดวงตาของตุ๊กตาตัวนั้น มันดูเหมือนกำลังจ้องมองมาที่เขา ไม่ว่าเขาจะขยับตัวไปทางไหน ก็รู้สึกราวกับว่า สายตาของมันกำลังจับจ้องติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง เขาถึงลองตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และในวินาทีนั้นเอง เขาก็ต้องรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ตรงบริเวณกึ่งกลางหน้าผากของตุ๊กตานางรำตัวนั้น มีจุดสีดำขนาดเล็กปรากฏอยู่ มันมีขนาดเล็กมากจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ด้วยความที่คุณอาร์มเป็นคนที่ชื่นชอบและมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์แกดเจ็ตต่างๆ เขาจึงรู้ได้ทันทีว่า นั่นไม่ใช่ตำหนิที่เกิดขึ้นบนตัวตุ๊กตา แต่มันคือเลนส์ของกล้องแอบถ่าย
หัวใจของคุณอาร์มเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง ความกลัวเข้าครอบงำไปทั่วทุกอณูของร่างกาย นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ เจ้าของบ้านแอบติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่อสอดส่องความเป็นอยู่ของพวกเขางั้นหรือ นี่มันคือการละเมิดความเป็นส่วนตัวอย่างร้ายแรงที่สุด เขารีบตะโกนเรียกคุณเมย์ให้มาดู และทันทีที่เธอได้เห็น ใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดลงในทันที ความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันได้ปรากฏเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นแล้ว พวกเขาไม่ได้คิดไปเอง มันมีคนที่กำลังแอบดูพวกเขาอยู่จริงๆ เราจะทำยังไงกันดีพี่อาร์ม เราแจ้งตำรวจเลยดีไหม คุณเมย์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ คุณอาร์มยืนนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ในใจของเขาทั้งโกรธและทั้งกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมา เขารู้สึกสงสัยว่ากล้องตัวนี้มันได้บันทึกภาพอะไรเอาไว้บ้าง มันอาจจะมีหลักฐานบางอย่างที่สามารถบ่งบอกได้ว่า ใครคือคนที่แอบย่องเข้ามาในห้องของพวกเขากันแน่ เดี๋ยวก่อนเมย์ใจเย็นๆนะ พี่อยากจะรู้ว่ากล้องตัวนี้มันทำงานยังไง ด้วยความรู้ด้านเทคโนโลยีที่พอมีอยู่บ้าง คุณอาร์มค่อยๆหยิบตุ๊กตาตัวนั้นลงมาจากชั้นวางอย่างระมัดระวัง เขาพบว่ามันเป็นกล้องสอดแนมแบบไร้สายที่มีการเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งไปกว่านั้น ก็คือที่บริเวณด้านหลังของตัวตุ๊กตา มีช่องสำหรับใส่ ไมโคร เอส ดี card ซ่อนอยู่ และเมื่อเขาค่อยๆ แงะมันออกดู ก็พบกับการ์ดความจำขนาดเล็กอันหนึ่งเสียบคาอยู่ข้างใน มันราวกับว่าเจ้าของกล้องมีความต้องการจะบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเอาไว้ ไม่ใช่เพียงแค่การเฝ้าดูแบบเรียลไทม์เท่านั้น พี่จะลองเอาไฟล์ในนี้มาเปิดดู เราจะได้รู้ความจริงกันไปเลยว่า ใครที่มันมายุ่งกับข้าวของของเรา ใครที่มันแอบเข้ามาในห้องนี้ ในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ เมย์กลัว เมย์ว่าเราย้ายออกจากที่นี่กันเลยดีกว่านะ ขอเวลาพี่แป๊บเดียวนะเมย์ ขอพี่ดูหน่อยเถอะ เราจะได้มีหลักฐานไปใช้แจ้งความ เมื่อพูดจบ คุณอาร์มก็นำการ์ดความจำอันนั้นไปเสียบเข้ากับเครื่องโน้ตบุ๊กที่เขาพกติดตัวมาด้วย หัวใจของเขายังคงเต้นแรงไม่เป็นสุข มือทั้งสองข้างเย็นเฉียบ เขาปลดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา และได้พบกับไฟล์วิดีโอเป็นจำนวนมาก ที่ถูกตั้งชื่อไฟล์ตามวันและเวลาที่บันทึก เขาตัดสินใจเปิดไฟล์ของเมื่อวาน ในช่วงเวลาที่เขากับคุณเมย์ออกไปเที่ยวข้างนอก ภาพที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอก็คือ มุมมองจากชั้นวางโทรทัศน์ ที่สามารถมองเห็นภาพรวมของห้องนั่งเล่น และทางเดินที่ทอดยาวไปจนถึงประตูห้องนอน รวมทั้งประตูห้องเก็บของบานนั้นได้อย่างชัดเจน ในวินาทีแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเพียงภาพของห้องว่างๆ ที่มีแต่เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างเบาๆ เขาจึงกดเร่งความเร็วของวิดีโอ นาทีแล้วนาทีเล่าก็ผ่านไป ก็ยังคงไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย สงสัยว่าเราอาจจะคิดมากกันไปเอง คุณอาร์มเริ่มที่จะถอดใจ ลองดูต่อไปอีกหน่อยสิพี่ คุณเมย์ยังคงจ้องมองหน้าจออย่างไม่วางตา แล้วนั้น ในวินาทีนั้นเอง ประตู ประตูห้องเก็บของบานนั้น ที่เจ้าของบ้านได้สั่งห้ามเอาไว้อย่างเด็ดขาดว่าอย่าเข้าไปยุ่ง มันค่อยๆ แง้มเปิดออก อย่างช้าๆ มันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้ามากๆ จนแทบจะมองไม่เห็น ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีแต่บานประตูที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวของมันเอง ราวกับว่ามันมีชีวิต ความมืดมิดที่อยู่เบื้องหลังประตูบานนั้น มันดำสนิทจนน่าขนลุก คุณอาร์มกับคุณเมย์ต่างก็พากันกลั้นหายใจ จ้องมองภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจออย่างไม่กระพริบตา แล้วนั้น บางสิ่งจึงค่อยๆก้าวเท้าออกมาจากความมืดมิดนั้น มันไม่ใช่เจ้าของบ้าน ไม่ใช่มนุษย์ และก็ไม่ใช่สัตว์ รูปร่างของมันดูคล้ายคลึงกับมนุษย์ แต่กลับมีรูปร่างที่สูงโปร่ง และผอมบางจนดูผิดสัดส่วน แขนและขาทั้งสองข้างของมันยาวเก้งก้าง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือมันไม่มีใบหน้า ในบริเวณที่ควรจะเป็นใบหน้า กลับมีลักษณะที่เรียบเนียน ปราศจากดวงตา จมูก และปาก มันเคลื่อนไหวด้วยท่าทีที่เชื่องช้าและเงียบเชียบ เดินสำรวจไปทั่วทุกมุมห้อง หยุดยืนนิ่งอยู่บริเวณหน้าโซฟา ก่อนจะก้มตัวลง ทำท่าทางเหมือนกำลังสูดดมกลิ่นอะไรบางอย่าง จากนั้นมันก็เดินต่อไปยังโต๊ะเครื่องแป้ง และค่อยๆใช้นิ้วที่ยาวเหยียดของมัน เขี่ยขวดครีมกันแดดให้เปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิม ภาพที่เห็นมันตรงกับสิ่งที่พวกเขาได้เจอมาทุกอย่าง หัวใจของคุณเมย์แทบจะหยุดเต้น เธอส่งเสียงร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่คุณอาร์มร่างกายแข็งทื่อ สมองขาวโพลนไปหมด นี่มันตัวอะไรกันแน่ แต่เรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวมันยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น ร่างนั้นได้เดินตรงมาหน้าโทรทัศน์ และมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้ากล้องที่ถูกซ่อนเอาไว้ในตุ๊กตานางรำ มันค่อยๆ ยื่นใบหน้าที่เรียบเนียนของมันเข้ามาใกล้กับเลนส์กล้อง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเต็มพื้นที่ของหน้าจอ แล้วนั้นตรงบริเวณกึ่งกลางของใบหน้าที่เรียบสนิทนั้น ก็ค่อยๆ ปริแยกออกจากกัน เผยให้เห็น รอยยิ้ม รอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนเกือบถึงใบหู และภายในปากนั้นกลับว่างเปล่าและมืดสนิท
คุณอามรีบกระแทกหน้าจอโน้ตบุ๊กปิดลงในทันที เสียงร้องไห้ของคุณเมย์ดังระงมไปทั่วทั้งห้อง ทั้งคู่รีบคว้าข้าวของที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ กระเป๋าสตางค์ หรือโทรศัพท์มือถือ โดยไม่คิดที่จะเก็บเสื้อผ้าหรือทรัพย์สินมีค่าใด ๆ ทั้งสิ้น พวกเขาวิ่งหนีออกจากบ้านพักหลังนั้น โดยไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปมอง รีบสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่งออกไปจากสถานที่แห่งนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในหัวของคุณอาร์มเต็มไปด้วยคำถามมากมาย สิ่งที่เขาได้เห็นไปเมื่อครู่มันคืออะไรกันแน่ มันคือวิญญาณ ปีศาจ หรือเป็นตัวอะไรที่มันอยู่เหนือคำบรรยาย แล้วเจ้าของบ้านล่ะ เธอจะรู้เรื่องนี้ด้วยหรือไม่ กฎที่ว่าห้ามเปิดประตูห้องเก็บของ เป็นเพราะว่าเธอต้องการที่จะกักขังมันเอาไว้ข้างใน หรือว่าเธอต้องการที่จะปกป้องมันจากการรับรู้ของคนภายนอกกันแน่ แล้วกล้องตัวนี้ล่ะ ทำไมถึงจะต้องติดตั้งกล้องเอาไว้ เพื่อที่จะจับตาดูพฤติกรรมของผู้เช่า หรือว่าเพื่อที่จะจับตาดูมันกันแน่ บางที เธออาจจะไม่ได้มีความต้องการที่จะบันทึกภาพของผู้เช่า แต่เธอมีความต้องการที่จะบันทึกภาพของแขกที่ไม่ได้รับเชิญตนนี้ เพื่อที่จะศึกษาพฤติกรรมของมัน หรือเพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่า คุณอาร์มไม่ได้โทรศัพท์กลับไปหาเจ้าของที่พัก และเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจ เพราะเขาจะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้กับใครได้บ้าง และใครกันที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด หลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่เขามี ก็คือไฟล์วิดีโอที่ยังคงอยู่ข้างในเครื่องโน้ตบุ๊กของเขา ซึ่งเขาไม่มีความกล้าพอที่จะเปิดมันขึ้นมาดูอีกเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ตั้งสติได้ เขาได้ลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านพักหลังนั้น แต่ก็ไม่พบกับประวัติที่น่ากลัวใด ๆ ทั้งสิ้น รีวิวจากผู้เช่าคนอื่น ๆ ก็ดูเป็นปกติ หรือว่ามันจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้ทุกคนได้เห็น หรือว่าผู้เช่าคนก่อนๆอาจจะไม่ได้โชคดีพอที่จะไปค้นพบกล้องตัวนั้นเข้า เรื่องราวของคุณอาร์มและคุณเมย์ได้จบลงที่ตรงนั้น พวกเขายุติทริปภูเก็ตลงในทันที แล้วรีบเดินทางกลับกรุงเทพ ประสบการณ์ในครั้งนั้นได้กลายเป็นฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดทั้งชีวิต มันได้สอนให้พวกเขารู้ว่า ในบางครั้งการละเมิดความเป็นส่วนตัวที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่การที่ถูกคนแอบมอง แต่อาจจะเป็นการที่เราเผลอไปเห็นในสิ่งที่เราไม่ควรจะได้เห็น
เทคโนโลยีอย่างเช่นกล้อง มันสามารถบันทึกได้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีการแบ่งแยกว่าสิ่งนั้นจะเป็นมนุษย์ หรือเป็นอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์ เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในเวลาที่เราเดินทางไปพักผ่อนที่ไหนสักแห่ง เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ในห้องพักนั้นมีแค่เราอยู่เพียงลำพัง เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าของตกแต่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ในห้อง จะไม่ได้มีดวงตาซ่อนอยู่ และเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า สิ่งที่ดวงตาคู่นั้นได้บันทึกเอาไว้ ในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ จะเป็นเพียงแค่ภาพของห้องว่างๆ เพราะบางที ความจริงที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เราได้ล่วงรู้ว่า เราไม่เคยได้อยู่คนเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ไปเจอเรื่องราวแปลกๆ ในที่พักบ้างหรือไม่สำหรับในครั้งหน้า คุณอยากให้ LaoKornNorn นำเรื่องราวลี้ลับจากที่ไหน หรือตำนานอาถรรพ์เรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรากันเข้ามาได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ LaoKornNorn ต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ